อ่ะปรบมือให้เพื่อนหน่อยค่ะ น้องคุณ
โอ้ย
อ่ะน้องคุณหลับตาอธิษฐาน อยากได้อะไรพนมมือด้วยหลับตาอธิษฐานพนมมือ
อยากให้น้องคนเป็นเด็กดีมากค่ะ ขออะไร ขอ
อ่าลืมตา
ได้
อ้าววันนี้เป็นวันเกิดของน้องคุณ
โอ้อยากไปรับอยากไปรับ
มีใครอยากอวยพรวันเกิดให้เพื่อนบ้างคะ
หนู
เอาเอาตัวแทนพอ เอาตัวแทน ผู้ชายหนึ่งคน ผู้หญิงหนึ่งคน ใครคะ
หนู
อ้าว เอาสีเขียวก่อนคุณฮันเตอร์เอาคุณฮันเตอร์อวยพรให้เพื่อน
อยากให้น้องคนเป็นเด็กดี
อ่าน้องคุณหันไปมองเพื่อนโอ้ด่าเพื่อนเขาอวยพรวันเกิดให้ ขอบคุณครับ น้องคุณขอบคุณครับเพื่อนด้วย อ่าปรบมือให้เพื่อนหน่อย คุณผู้หญิงใครจะเป็นตัวแทนคุณผู้หญิง อ่ะอ่ะคุณ เอาใครคะ ใครจะเป็นตัวแทน อ่ะน้องแต้ว น้องแต้วอวยพรวันเกิดให้น้องคุณ
ให้น้องคุณเรียนเก่งๆ
อ่า น้องคุณนี่เก่งๆขอบคุณครับ อ่าปรบมือให้เพื่อนหน่อย อ่า เดี๋ยวเราจะแจกขนมเค้กให้เด็กๆ รับประทาน โอเคไหมคะ
น้องคุณครับเราจะได้วันเกิดไหนอ่ะ
อ่า